สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเฟิร์สครับ
ผมพลอยครับ
ก็วันนี้ครับพลอย
ครับผม
เรามีอีกหนึ่งสมาร์ทโฟน
อือหื
นะฮะที่ต้องบอกนิดนึงว่าเขาประสบความสำเร็จในงาน
อ
ที เอ็ม อี ที่ผ่านมา
โอ้โห Thailand Mobile Expo นะ
ใช่ครับ ด้วยยอดจองที่ต้องบอกว่าถล่มทลาย
แหม คุณเฟิร์สของแถมซะขนาดนั้น
อ่าฮะผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านอาจอาจจะอยากรู้แล้ว
ครับ
นะครับว่าสมาร์ทโฟนที่ผมกล่าวถึงเนี่ย
รุ่นอะไร
รุ่นอะไรนะฮะฉะนั้นก็อย่าไปรอช้านะ
ครับ ครับผม
ไปเจอกับเขาเลยครับกับสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดจากโมโตชื่อว่า
Moto Z ครับ
Moto Z ครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปครับคุณพลอยนะฮะว่า
ครับผม
Moto Z ครับเขาเปิดให้จับจองในงาน
อืม
ที เอ็ม อี ที่ผ่านมา
คุณเฟิร์สไปงานมาด้วยนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมไปแทรกซึมอยู่ในบูธมา
บูธใหญ่ไหมคุณเฟิร์ส
ก็ต้องบอกว่าแหม่เล็กจังเลยนะครับ
ครับผม อ้าวทำไมฮะ
ถูกจัดอยู่ตรงมุมลืบๆหน่อยนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าความเล็กไม่สะทกสะท้านครับ
โอ
ยอด้ผู้มาจองเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ย อือหือ
นะฮะ แล้วก็ต้องบอกนิดนึงว่า
ครับ
ในงานทางโมโตเขาก็บอกว่านี่คือยอดจองที่ผิดคาด
อืม
ต้องบอกจริงๆว่าของแถมเขาเนี่ยล่อตาล่อใจ
โอ้หลายพันบาทเลยนะคุณเฟิร์ส
อ่าฮะอ่ะเราเกริ่นกันพอประมาณนี้
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับเขาแบบมากขึ้นดีกว่า
อืม
นะฮะ เริ่มกันที่ดีไซน์ดีไซน์เป็นไงครับพลอย
ครับผม โอ้ต้องบอกว่ายังคงเอกลักษณ์ของโมโตไว้อยู่นะคุณเฟิร์ส จะสังเกตได้ว่าด้านบนและด้านล่างเนี่ยยังมีความโค้งมนอยู่นะ การจับถือเนี่ยทำได้ค่อนข้างกระชับมือเลยนะฮะแต่ไฮไลท์สำคัญของเขาจริงๆ
อือหือ
คือความบางคุณเฟิร์สรุ่นนี้บางเพียง
ครับ
ห้าจุดหนึ่งเก้า มิลลิเมตรนะฮะ
โอ้โห บางมากนะ
บางมากคุณเฟิร์ส เรียกได้ว่าบางจนไม่มีพอร์ตหูฟังแล้วนะ
อ๋อ ก็ต้องบอกนิดนึงว่ารุ่นนี้
อ่า ครับผม
นะครับ เขาตัดพอร์ตรูหูฟัง สามจุดห้า ออก
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
รุ่นแรกของ Android ไหมคุณเฟิร์ส
โอ้ ต้องบอกว่าน่าจะรุ่นแรกนะ
รุ่นแรกเลยนะฮะ
นะครับ แต่ว่า
ครับ
ให้ตัวอะแดปเตอร์
อืม
แปลงจาก ยู เอส บี-C
ไม่ต้องกลัวมีมาให้
อ่าเป็น สามจุดห้า มาให้นะครับ
นะฮะ บางที่สุดในโลกไหมคุณเฟิร์ส
ต้องบอกว่ายังไม่ใช่นะ
ยังไม่ใช่นะฮะ
ต้องบอกนิดนึงว่าหากใครยังจำได้ย้อนกลับไปสักเล็กน้อย
ครับ อืม
Oppo อาร์ ห้า ครับ
โอ้อันนั้นบางกว่าอีก
อ่าเขามีความบางอยู่ที่ สี่จุดแปดกว่าๆมิลลิเมตรนะครับ
อ๋อ
อันนั้น
ถ้าบางกว่านี้ก็กระดาษแล้วคุณเฟิร์ส
ใช่ครับ
ส่วนของด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยคุณเฟิร์สจะเป็นกระจกกันรอย Gorilla Glass สี่ด้วย
ครับ
นะฮะ ลืมบอกไปนิดนึงนะฮะ คือขอบตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมด้วยนะคุณเฟิร์สเป็นเกรดเดียวกับที่ผลิตเครื่องบินเลยนะ
อือหือ ซีรีส์ เจ็ดพัน
ครับผม
นะครับ
ถัดมาที่ด้านหลังเนี่ยคุณเฟิร์ส จะเห็นว่ามีเลนส์กล้องที่นูนขึ้นมานิดนึงนะ
ต้องบอกว่าไม่ได้ใส่ mod
ครับ
ตัวเลนส์กล้องนูนมาก
โอ้โห ไม่รู้จะวางไว้คว่ำหรือหงายดีนะ
อ่าฮะแต่ว่าไม่ได้นูนจนน่าเกลียดนะครับคือมองแล้วก็ดูสวย
ครับผม อ่า
นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการวางลงบนโต๊ะใช่ครับ
ต้องระวังนิดนึง นะฮะ
เขาบอกว่าเขาใช้เขาเรียกนวัตกรรมในการผลิตอีกขั้นหนึ่งนะครับ
อืม โอ้โห
โดยการเคลือบสารนาโน
โอ
ลงบ้นตัวเครื่องทำให้ตัวเครื่องเนี่ยครับมีคุณสมบัติในการกันน้ำระดับกระเด็นหรือกระเซ็น
ย อ๋อประมาณว่าน้ำกระชอกมานี่ไม่กลัวเลย
ใช่ครับ ก็คือเป็นการกันน้ำในระดับหนึ่งนะ
อ่า
แต่ว่าย้ำว่าไม่ได้กันน้ำแบบใต้น้ำใช่ครับเดี๋ยวหลายคนบอกกันน้ำจุ่มเลย
ไม่ได้เอาไปแช่น้ำ ว่างั้นดีกว่า อ่า ไม่ได้ฮะ
นะครับส่วนของดีไซน์หรือการออกแบบนะครับ
ครับผม
ที่ทางโมโตเขาก็ใส่ใจ
อืม ครับ
พอสมควร ทีนี้เรามาดูในส่วนของสเปคตัวเครื่องกันบ้าง
โอ้โห อันนี้โหดมาก
อ่าสเปคตัวเครื่องนี้ก็ต้องบอกว่าสมกับการเป็นรุ่นท็อปของโมโตเขานะ
Flagship เลยนะฮะ
งั้นเดี๋ยวเราไปผ่าสเปคกันดีกว่าครับว่าสเปคตัวเครื่องเป็นยังไงกันบ้าง
เริ่มที่หน้าจอเลยแล้วกันคุณเฟิร์ส รุ่นนี้มาพร้อมหน้าจอ AMOLED นะ
อืม
ขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียดเนี่ย
ครับ
สอง เค เลย
โอ้โห
แต่ความหนาแน่นพิกเซลเนี่ย ห้าร้อยสามสิบห้า พี พี ไอ นะคุณเฟิร์ส
อือหือ
ถือว่าไม่ธรรมดานะ ซี พี ยู เนี่ยตัวท็อปเลยนะฮะ Snapdragon แปดสองศูนย์ความเร็วเท่าไหร่คุณเฟิร์ส
อืม หนึ่งจุดแปด
แต่มันได้มากกว่านี้ไหม แปดสองศูนย์เนี่ย
จริงๆก็ได้มากนะ เพียงแต่ว่าเหมือนกับโมโตเขา fix มาให้มันพอดีต่อการใช้งานนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าหากแรงไปเนี่ยเครื่องก็จะร้อนแบตก็จะกินเร็วอีก
อ๋อ อืม มีปัญหาอีกนะคุณเฟิร์ส
อ่าครับผม
แต่รุ่นนี้คุณเฟิร์สมาพร้อมแรม สี่กิกะไบต์เลยนะ ROM นี้จัดเต็มเลยคุณเฟิร์สหกสิบสี่กิกะไบต์ครับ
ครับ อือหือ
ใส่ micro เอส ดี ได้สูงถึง สองเทราไบต์เลยนะ
รองรับไปในอนาคตเลยนะครับ
ครับผมแถมยังรันบน Pure Android หกจุดศูนย์ ด้วย
ว้าว
โอ้โห นี่ที่เด็ดนะ
อ่า ทีเด็ดจริง
แล้วแบตเตอรี่เนี่ย สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์มาพร้อมชาร์จเร็วด้วยนะคุณเฟิร์ส ชื่ออะไรฮะ
Turbo Power
อือหื
นะครับ
อ อันนี้หลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี
อ่า
และรุ่นนี้นะฮะ ยังรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Dual Band
ครับ
สี่ จี แอล ที อี เอ็น เอฟ ซี และยังมาพร้อมพอร์ต ยู เอส บี Type C ด้วย
ว้าว
โอ้โห
เดี๋ยวผมเสริมคุณพลอยนิดนึงในเรื่องของซิมการ์ด
ครับผม อืม
นะครับ ซิมตัวนี้ต้องบอกนิดนึงว่าเป็นแบบ
ครับ
Dual SIM
อ่า ต้องเลือกนะ
ใช่ไหมแต่ว่าต้องเลือกระหว่างไมโครกับตัวซิมการ์ด
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็รวมไปถึงหากใครเลือกใช้งานแบบสองซิม
ครับ
ตัวนี้ครับรองรับ Full Netcom สามจุดศูนย์หรือที่เรารู้จักกันก็คือ
อือหื อ
ซิมที่สองเนี่ยสามารถ standby บนเครือข่าย สามจี ได้
โอ้โหใช้งานกันมันเลยทีเดียว
อ่าโอเคครับ
นะฮะ
อันนี้ก็เป็นในส่วนของสเปคตัวเครื่อง
ครับ
นะครับ ภาพรวมก็ถือว่าคุ้มค่ากับการเป็นรุ่นท็อปเขา
โอ้โหท็อปจริงๆ
ทีนี้เรามาดูในส่วนของจุดเด่นกันบ้าง
อ่า
จุดเด่นหรือไฮไลท์ที่น่าสนใจของ Moto Z
ครับ
หรือที่ต่างประเทศเรียกว่า Moto Z
อื
นะครับ Moto Z ก็
ม
Moto Z
ครับ
นะครับ เป็นตัว Z ที่อ่าเขาเรียกว่าออกสำเนียงซีนซีน
อ่า ผมออกออกยากนะ
อ่า เข้ามาพร้อมจุดเด่นเรื่องแรกคือเรื่องของกล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปหลักครับ เข้ามาพร้อมความละเอียด
อืม
สิบสาม ล้านพิกเซล
โอ้ผมฟังไม่ผิดใช่ไหมคุณเฟิร์ส
ไม่ผิดครับ เนื่องจากโมโตให้เหตุผลไว้นะครับว่ารุ่นท็อปตัวก่อนคือ X-Style เนี่ยมาพร้อมความละเอียด
ครับ อืม
ยี่สิบเอ็ด ล้านเนี่ย
โอ้โห
หลายคนใช้งานแล้วบอกว่า หน่วยความจำมันไปเร็วมากนะครับก็คือไฟล์ใหญ่
อ๋อ ครับ
นะครับ หน่วยความจำก็เลยเต็มเร็ว ครั้งนี้โมโตเลยลดความละเอียดลงมาแต่โมโตเนี่ยครับเขาเพิ่มเซ็นเซอร์รับภาพให้มีขนาดใหญ่ขึ้น
ครับ ครับ อืม
และมาพร้อมรูรับแสงครับหรือค่า
โอ้โห
F เนี่ย หนึ่งจุดแปด
โหดมากเลยนะ
โหดนะ แล้วก็รวมไปถึงรองรับบันทึกภาพวิดีโอเนี่ยที่ความละเอียด
อืม
สี่ เค
โอ้ก็ สี่ เค กันแล้วทีเดียว
ใช่ครับ
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติในส่วนของกล้องหลัง
ครับผม
นะครับ นอกจากนี้ก็คือมีไฟแฟลชเป็นไฟแฟลชที่ให้ค่าแสงที่เหมาะสมต่อการเซลฟี่ทำให้หน้าเนี่ยไม่วอกนะครับ
อ่า คือสีเป็นธรรมชาติว่างั้นนะคุณเฟิร์ส
ใช่ครับ โอเค ข้ามไปที่กล้องหน้า
ครับ
กล้องหน้าเนี่ยเขามาพร้อมความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลครับ
โอ้ฟังไม่ผิดใช่ไหมฮะเนี่ย
ไม่ผิดครับพลอย
ห้าล้าน
มาพร้อมความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล
ครับ
แต่ใช้เลนส์มุมกว้าง
อ๋อ
นะครับ แล้วก็มีค่า F อยู่ที่ สองจุดสอง
อืม
นะฮะ อันนี้ไฮไลท์เลย
ครับ
เขาให้ไฟแฟลชกล้องหน้ามาด้วย
โอ้โหเป็น flagship แต่มีแฟลชด้วย
อ่า
โอ้ไม่เคยเห็นนะ
อ่า อันนี้เขาเรียกว่าเหมือนจะไม่ได้เน้นเซลฟี่แต่ก็
ครับ จัดเต็มเหมือนกัน
จัดเต็มนะ
ครับ
ครับผม อันนี้ก็เรียกว่าเป็นในส่วนของกล้องถ่ายรูปนะครับ
ครับผม
นอกจากนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขายังมีระบบกันสั่น โอ ไอเอส
อืม
นะครับ Laser Auto Focus
โอ้โห
นะฮะ รวมไปถึงระบบ พี ดี เอ เอฟ หรือ Phase Detection Auto Focus
อืม โอ้โหจัดเต็มครบเลย
อ่า ในส่วนต่อมาจุดเด่นต่อมาของโมโตรุ่นนี้นะครับ
อืม
ก็คือเรื่องของระบบสแกนลายนิ้วมือ เขาไม่รู้จะเอาแป้นสแกนไปไว้ตรงไหนหรือเปล่าครับ
นั่นน่ะสิ
นะฮะก็
ด้านหลังก็ไม่ได้นะคุณเฟิร์ส
ใช่ เพราะว่าด้านหลังเดี๋ยวมีการเปลี่ยน mod นะ
แล้วด้านข้างเหรอฮะ
ด้านข้างก็บางไปนะครับ
โอ้โห
ก็เลยไม่รู้ลงตรงไหน
ไว้ข้างล่างซะเลย
แปะไปเลยตรงตรงข้างล่างแล้วเป็นสี่เหลี่ยม
ครับผม สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วย
โอเค ดูดีไซน์ขัดๆนะแต่ว่าคุณภาพไม่ได้ด้อยเลย
ครับ เร็วไหมคุณเฟิร์สสแกนแล้วอ่า
เร็วมากครับ ระบบสแกนลายนิ้วมือนี่ต้องบอกว่าเพียงประทับตานิ้วมือลงเนี่ย
สแกนแล้วเข้าแล้ว
แป๊บเดียวเข้าเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจ
โอ้โห ครับผม
ของ moto Z ที่ยังคงจัดเต็มอยู่
อืม
ในส่วนต่อมาก็คือเรื่องของฟังก์ชันภายใน
โอ้โห มันมีอะไรคุณเฟิร์ส
ก็คือนอกจากเขามาพร้อม Pure Android นะครับ
ครับ
ที่ได้รับการปล่อยอัปเดตจาก Google โดยตรงยาวนานถึง
อืม
สอง ปีแล้ว
โอ้สองปีเลยนะ
เขายังใส่ฟังก์ชัน Moto Action มาให้ด้วย
มันคืออะไรคุณเฟิร์ส
ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ถือตัวเครื่องอยู่
ครับ
ตัวเครื่องเนี่ยอยู่ในโหมดหน้าจอ Sleep
อืม
เราบิดข้อมือครับ
ครับ
ปุ๊บ ตัวมือถือเนี่ยครับจะเข้าโหมดกล้องให้ทันที
อ๋อ นี่ผมเคยเห็นนะ เขามีตั้งแต่ X แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ก็มีตั้งแต่ตัวก่อนแล้วนะครับ
ครับ
หรือว่าถ้าเข้ากล้องอยู่ครับบิดข้อมือตัวกล้องเนี่ยครับก็จะสลับไปเป็นกล้องหน้า
อืม โอ้โห
โอ้อันนี้ก็เรียกว่าเพิ่มความสะดวกนะ
ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคุณเฟิร์สสำหรับการใช้งานกล้องนะ
ใช่ครับ อ่าฮะนอกจากนี้พลอย
ครับผม
นอกจากจะเข้ากล้องเร็วแล้วเนี่ย
อ่า
หากเราถือตัวเครื่องเหมือนเดิมครับแต่ว่าทำท่าเหมือนคาราเต้
ครับ คือยังไงคุณเฟิร์ส
สับลงครับพลอย ไฟฉายจะติด
อือหืออันนี้ผมก็เคยเห็นอีกแล้ว
โอ้โห อ่าฮะ
เหมือนมีมาแล้วเหมือนกัน
คือบางทีมีประโยชน์นะบางทีแบบเราเข้าบ้านมืดๆเงี้ยกว่าเราคือมือนึงเราถือของ
ฮะ ครับ โอ้แล้วมัน
อีกมือนึงเราต้องสไลด์หน้าจอเพื่อเปิดไฟฉายเนี่ย
ไม่สะดวกนะ
อ่า อันนี้ก็แค่ทำท่าคาราเต้
ครับ
นะครับ แล้วไฟฉายก็จะติด แล้วนอกจากนี้ก็คือมี Moto Display นะครับ ที่เป็นคล้ายๆเหมือนแกนซีนบน
อืม
สมาร์ทโฟน Android รุ่นท็อปรุ่นอื่นๆนะครับ
ครับ
ก็คือเราไม่จำเป็นต้องปลดล็อกหน้าจอ
อ่า ไม่ต้องมายุ่งกับปุ่มเลยนะ
ใช่ เราแค่ทำมือเนี่ยผ่านหน้าจอนะครับ
โอ้โห
ตัวหน้าจอก็จะแสดงการแจ้งเตือนต่างๆขึ้นมา
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชัน
โห ประหยัดแบตด้วยนะคุณเฟิร์ส
อีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะไปถึงไฮไลท์เด็ด
โอ้โหมีนะฮะ
นะครับ เมื่อกี้คุณพลอยพูดไว้แล้วว่าตัวนี้รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว
ครับผม
นะครับ ของเขาเองชื่อว่า Turbo Power
โห ชื่อนี่อลังการมากเลยนะ
อือฮึซึ่งทางโมโตเขาบอกว่าสามารถใช้งานต่อได้
ครับ
เจ็ด ชั่วโมง เพียงการชาร์จ สิบห้า นาที
สิบห้านาทีเจ็ดชั่วโมง
ใช่ครับ <laughs> ก็นานนะแต่
สุดยอดเลยนะคุณเฟิร์ส
การการใช้งานนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการโทร
อ๋อการโทรอย่างเดียว
นะครับ ครับผม เจ็ดชั่วโมง
ไม่ได้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะ
ถ้าไปนั่งเล่นเกมนี่น่าจะไม่ถึงนะ
โอ้โห อันนั้นก็เกินไปนะผมว่านะ
อ่า โอเคครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของระบบชาร์จเร็วนะครับ
ครับผม
ที่มีมาให้เหมือนกันนะฮะ
อืม
แล้วก็อย่างสุดท้ายครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นไม้ตายเด็ด
ครับ โอ้โหทำมาเพื่อรุ่นนี้เลยนะ
ของ ของรุ่นนี้เลยนะครับ
ครับ
นั่นก็คือ Moto Mod
โอ้โหชื่อเท่ด้วยนะ
โอ้โห ใช่ครับ ก็คือทางโมโตเนี่ยเขา
นี่นะฮะ
ออก mod
ครับผม
นะครับ หรือก็คือฝาหลังนั่นแหละนะครับ
อืม
สามารถนำมาประกบกับตัว Moto Z
อ๋อ
แล้วก็ใช้งานเป็นตามเขาเรียกตามคุณสมบัติของ mod นั้นๆนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้เขาออกมาแล้วถึง ห้า mod เลย
โห เรียกได้ว่าเลือกใช้กันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะ
อืม แนะนำกันสักเล็กน้อยนะพลอยเนาะ
จัดเลยฮะ
mod ตัวแรกก็คือลำโพงคู่ JBL
โอ้โห JBL ด้วย
อ่า ลำโพงที่เอามาประทับข้างหลัง
ครับผม
ก็จะสามารถขับเสียงครับต้องบอกว่าโอ้โหกัง้วานและก็หึ่มมาก
โอ นิดนึงคุณเฟิร์ส
ครับผม
แถมขาตั้งมาด้วยนะ
อ่าก็คือในตัวสามารถสะกิดออกมาเป็นขาตั้งได้นะครับ
ครับผมเสียงดีมากเลยทีเดียว
โอเค ก็เดี๋ยวลองไปฟังเสียงดูนะครับ
อ๋อมีให้ฟังด้วย
มีให้ฟังอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกัน
อ่าครับ
นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ
อือห
โอ้โห เสียงก็ต้องบอกว่าไพเราะจริง
ือ นี่ผมเปิดทีแม่บ่นเลยนะ
ทำไมครับพลอย
มันดังนะคุณเฟิร์ส
โอ้เพียงเปิดเบาๆก็ดังเลย
ครับผม ดังมากฮะ
อ่าฮะโอเค ก็ตามที่ได้ยินไปนะครับว่าคุณภาพเสียงถือว่าโอเคเลย
ครับผม โหดีมากเลยนะ
ดีมากเลยนะครับ อันนี้เป็น mod ตัวแรก
ครับ
นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า mod ตัวแรกนี้เขามีโปรโมชั่นคู่ด้วย
มีอีกเหรอฮะเนี่ย
อ่าแต่เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในช่วงท้ายนะครับ
อ่า ช่วงท้ายครับ
mod ตัวที่สองครับพลอย
ครับผม
ก็เป็นเรื่องของ power bank
โอ้มี power bank อีก
ใช่ครับ ซึ่งเขาจับมือกับแบรนด์ดังนะ
แบรนด์อะไรครับคุณเฟิร์ส
Incipio ครับพลอย
โอ้โห
นะครับ เป็นแบรนด์ผู้ผลิตเขาเรียกว่าเคสแบบ power bank ชื่อดัง
อืม
นะฮะ ก็ครั้งนี้จับมือกับโมโต
คือประมาณว่าเก่งด้านนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับก็ออกเป็นเขาเรียกว่า
นะฮะ
mod ที่เอาไว้เป็น power bank
โอ้โห
นะครับ ตัวที่สอง
ครับ
และตัวที่สามก็พลอย Moto Shell นะฮะ
ครับผม อื
ก็คือเหมือน
มปั๊มน้ำมันใช่ไหมฮะ
เรียบร้อยครับ เติมเต็มถังไม่ใช่พลอย
ครับผม ไม่ใช่นะฮะ
คือเหมือนเปลือกหอยอ่า
อ๋อ
ก็คือเหมือนกับว่าเขานิยามประมาณว่า
ครับ
มันช่วยป้องกันตัวเครื่อง
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อเอาไปทับไปประทับกับข้างหลังตัวเครื่องเนี่ย
อืม
มันจะคล้ายๆเหมือนตัวเคส
หลายคนเบื่อไงคุณเฟิร์ส มันเปื่อยๆนะ ติดเคสนิดนึงนะสวยขึ้น
อ่า ใช่ครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเมื่อประทับเข้าไปแล้วเนี่ย
ครับ
ตัวเลนส์กล้องที่หลายคนบอกโอ้ยทำไมมันนูนจัง
เออมันนูน โอ้โห มันปูดนะดู
อ่า
ดูแลลำบาก
พอประกบปั๊บ
ครับ
เนียนปั๊บเลยครับโอ้โห
โอ้เมื่อกี้ผมลองแล้วคุณเฟิร์ส สวยเลยสวยเลยฮะ
สวยเลยนะครับ โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าน่าจะออกแบบมาเผื่อไว้
โอ้โห สุดยอดนะ
ตัวต่อมาครับเขาเรียกว่าเป็นโปรเจคเตอร์
ครับผม อือหือ ดูหนังกันเลยทีเดียว
ซึ่ง อันนี้เนี่ยสร้างความฮือฮาพอสมควรนะครับ
ครับ
ทั้งเรื่องของคุณภาพ
อ่า
และราคา
โอ้โห
โอ้โหราคา
แง้มแง้มราคาได้ไหมคุณเฟิร์ส
หมื่นสามพัน ครับ
โอ้โห
นะฮะ โปรเจคเตอร์ตัวนี้ครับเมื่อประกบกับตัว
ครับ
Moto Z เขาก็จะเสมือนกลายเป็นโปรเจคเตอร์ที่สามารถฉายภาพที่เกิดขึ้นบนหน้าจอของ
อืม
Moto Z เนี่ยออกไปในลักษณะเหมือนเป็นโปรเจคเตอร์
โอ้โห พกพาด้วยนะ
ใช่มันมันค่อนข้างสะดวกตรงที่ใครที่แบบว่าต้อง present งาน
นั่นน่ะสิ
นะหรือว่าอยากจะฉายอะไรสักอย่างหนึ่งแบบประชุมอะไรอย่างเงี้ยก็สะดวกอยู่
อืม อ่า แต่มันจะมีปัญหาเรื่องความร้อนหรือเปล่าคุณเฟิร์ส
อันนี้ก็ต้องดู
ต้องลองนะ
ต้องลองนะเพราะว่าตอนนี้คือเราก็ยังไม่ได้ตัว
ครับผม
mod มาลองกันนะครับ
อ่า
แล้วตัวสุดท้ายครับพลอย
ยังไม่หมดอีกนะฮะ
อันนี้คือฮายิ่งกว่าโปรเจคเตอร์
โอ้โห
นะฮะ
ขนลุกเลยอันนี้
เขาเป็นการจับมือกับค่ายกล้องชื่อดังด้วย
ชื่ออะไรคุณเฟิร์ส
Hasselblad
โอ้โห เช็ดน้ำลายหน่อยไหมฮะ โอ้โห
ไม่ใช่ <laughs> โอ้พลอยนะฮะค่ายกล้อง Hasselblad
เหมือนไลกาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็คือเป็นระดับเดียวกับประมาณไลกา
โอ้โห กล้องเป็นแสนเลยนะคุณเฟิร์ส
ใช่ครับ ซึ่งถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัย
โอ้โห
นะครับ เนื่องจากว่าชื่อนั้นค่อนข้างอ่านยากเหลือเกิน
ครับผม
นะฮะก็คือ mod ตัวนี้ครับมีคุณสมบัติก็คือจะช่วยให้
อืม
Moto Z เนี่ยสามารถซูมภาพแบบ Optical ย้ำว่า Optical
อืม
สิบ เอ็กซ์ และทาง Moto ให้การการันตีครับ
ครับ
ว่าภาพที่ได้เป็นการซูมภาพแท้ๆ
อืม
ไม่มีการใช้ซอฟต์แวร์ปรุงแต่ง
โอ้โห คมกริบเลยนะ
อ่าจะจริงหรือไม่เราก็ยังไม่ได้ mod มาทดสอบกัน
แง้มราคาได้ไหมคุณเฟิร์ส
ตัวนี้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อื มถูกกว่าโปรเจคเตอร์นะ
ครับผม อันนี้ก็ ห้า mod ที่เราหยิบมาแนะนำกัน
ครับผม ถ้าซื้อครบล่ะคุณเฟิร์ส
ก็เรียบร้อยครับ สมาร์ทโฟนอีกเครื่องหนึ่ง
โอ้โห
นะครับ โอเค ก็ทั้ง ห้า mod นี้แหละครับเป็นจุดเด่นของ
ครับ
Moto Z
อ่า
นะฮะ ที่ทาง Moto เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Key Key Feature เลย แล้วก็ต้องบอกว่าทาง Moto เขาบอกว่าในอนาคตครับพลอยเขามีโครงการที่จะไปจับมือกับแบรนด์ผู้ผลิตชื่อดังที่เด่นและดังในด้านต่างๆ
ครับ โอ้โห
เพื่อทำ mod ตัวนี้ออกมาร่วมกับ Moto Z ด้วย
มันมีอะไรเหลืออีกมั้งครับคุณเฟิร์ส
นั่นน่ะสิครับพลอย
โอ้โห ต้องรอดูนะ
นะฮะไม่แน่นะ ในอนาคตอาจจะไปจับมือกับค่ายใดค่ายหนึ่งทำกล้องส่องทางไกล
โอ้โห
นะ
ไปส่องบ้านใครเหรอคุณเฟิร์ส
เออส่องยันทะเลเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็ว่ากันไป
อ่า
ในอนาคตแต่ตอนนี้ครับพลอยเราก็ต้องบอกราคา
อ่า ครับผม โอ้โห ขนลุกเหมือนกันเรื่องราคา
อ่าเขาวางจำหน่ายในราคาเท่าไหร่ครับพลอย
สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ
ว้าว ก็รุ่นท็อปจริงๆอะนะ
Flagship จริงๆ
อ่าฮะซึ่งทางโมโตเนี่ยครับตอนเปิดตัวเนี่ยเขาเปิดตัวด้วยกันทั้งหมดสามสีเลยนะพลอย
โอ้โห ผมแอบเห็นมีในรูปโปรโมทเนี่ยมีสีทองด้วยนะคุณเฟิร์สค่อนข้างสวยเลยนะ
ใช่ครับ คือเขาจะมีสีดำที่เราเห็นอยู่นี้นะครับแล้วก็สีขาว
ครับ อืม โอ้โห
ที่ข้างหลังตัวเครื่องเนี่ยเป็นสีทองทั้งหมด
โอ้โห
นะฮะแล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่ขอบทอง
โอ้ค่อนข้างแปลกนะ
อ่าฮะซึ่งผมไม่มั่นใจว่าทางโมโตไทยแลนด์เนี่ย
ครับผม
จะนำเข้ามาจำหน่ายกี่สีกันแน่
แต่แน่ๆสีดำมีแน่นอนฮะ
ใช่ครับสีดำมีแน่นอนนะฮะโอเคครับพอเมื่อเราทราบราคาและเรื่องของการวางจำหน่าย
ครับผม ครับผม
นะครับ เราก็ต้องมาวิจารณ์เขาหน่อย
อ่า เริ่มที่คุณเฟิร์สเลยฮะ
โอเคครับสำหรับผมเนี่ย สามจุดห้า ครับพลอยโอ้โหต้องบอกนิดนึงว่า
อื้อหื อ
โมโตครับ
ครับ
ทำครั้งนี้ออกมาได้ดี
ดีเลยแหละ
นะฮะทั้งเรื่องของดีไซน์ ทั้งเรื่องของลูกเล่น Moto Mod นะฮะ
ครับ
รวมไปถึงฟังก์ชันต่างๆ
ครับผม
ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยล่ะนะครับ
อ่า
รวมไปถึงสเปคตัวเครื่องด้วยนะครับเพียงแต่ราคาวางจำหน่ายนะฮะ
ครับผม แรงนิดนึงนะ
ค่อนข้างแรงเข้าใจว่าเป็น
ครับผม
flagship นะแต่ก็
อืม
โอ้โห เอาง่ายๆว่าคือ สองหมื่นสี่พัน อ่ะ
ถ้าสักหมื่นเก้านะคุณเฟิร์ส
น่าจะสัก
โอ้โห
สองหมื่น ต้นๆก็ได้นะครับ
ครับผม
ก็ถือว่าราคาน่าสนใจใน rate นั้นเนาะ
อ่า
แต่พอเปิดมา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย มันก็ดูสูงไป
อ่า
นะครับ แต่โอเค เครื่องอยู่ในระดับพรีเมียมเนาะ
ครับ อืม
โอเค อันนี้ก็เป็นคำวิจารณ์จากผมครับแล้วพลอยล่ะ
ครับผม ผมให้สี่เลยคุณเฟิร์ส
ครับผม
ต้องบอกว่าสัมผัสแรกที่จับนะ สวยจริงๆ
อืม
นะฮะ แล้วรวมไปถึงความบางงานประกอบต่างๆเนี่ย แล้วเป็น Pure Android ด้วยนะคุณเฟิร์ส
อือหือ
แล้วในส่วนของกล้องนี่ก็ต้องบอกว่าโอเคนะ แต่ติดนิดเดียวคือ Moto Mod เนี่ยมันแพงไปนิดนึงนะคุณเฟิร์ส
อ่า
อ่า ถ้ามันไม่แพงนี่ซื้อมาใช้รวมกันผมว่าโอเคมากเลยนะสำหรับตัวนี้นะ
ตอบโจทย์ได้ดีนะเรื่องของ
ครับ
Moto Mod เพราะว่ามันสามารถถอดเปลี่ยน
อืม อ่า บางคนนี่ชอบความบันเทิงก็ซื้อลำโพงไปก็จบเลยนะคุณเฟิร์ส
อืม นะครับ หรือใครชอบถ่ายรูปก็แค่ซื้อ mod ถ่ายรูป
อ่า ครับ
นะ อันนี้เขาเรียกว่าทำออกมาได้ดีนะครับ
อืม
แต่ว่าราคาวางจำหน่ายมันก็แอบจะแรงไปหน่อย
โอ้แอบแพงไปนิดนึงนะ
นะครับ รวมไปถึงตัวเครื่องที่หลายคนถามครับพลอยว่าโห
ครับ
สองหมื่นสี่พัน เนี่ย ตัวเครื่องมันดูกองแก๊งอะไรหรือเปล่า
อืม โอ้โห งาน งานประณีตมากครับบอกเลย
อ่าผมผมบอกเลยเนาะตามที่ผมจับมาก็คืองานประณีตแน่นหนาและดูพรีเมียมนะครับ
ครับ อืม ครับ อ่า ในส่วนของวัสดุขอบตัวเครื่องนี่ถ้าได้จับแล้วจะรู้เลยว่ามันพรีเมียมจริงๆ
ใช่ครับ
นะฮะ
แต่ก็ฝากกันเล็กน้อยนะครับว่าการเลือกซื้อสมาร์ทโฟนครับพลอยเราต้องเลือกซื้อตามงบประมาณ
ครับ อืม อ่า นั่นแหละถูกแล้วฮะ
นะครับ แล้วก็เลือกซื้อตามโจทย์การใช้งานของเรา
ครับ
นะครับ เพราะว่าบางทีเราซื้อเกินราคา แต่เราไม่ค่อยได้ใช้ก็อาจจะเสียดายเงินได้
อ่าเสียดายนะ
นะครับ ยังไงแล้วก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมกันดู
ครับผม
นะครับ แต่ว่าเมื่อเขาเปิดราคามาประมาณ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ครับพลอย
อืม
ซึ่งมันเป็นระดับบนนะครับ
มีอะไรมาเปรียบเทียบไหมคุณเฟิร์ส
ก็จริงๆผมอยากจะหยิบยกสักสองรุ่นนะมาเปรียบเทียบแต่ด้วยความที่จุดเด่นที่เขาชูเนี่ยมันต่างกัน
ครับ โอ้โห มัน
Moto Z ตัวนี้เขาชูจุดเด่นเรื่องของ mod นะครับ
อ่า
ฉะนั้นผมก็เลยขอแนะนำรุ่นน้องเขาเลยละกัน
มีด้วยเหรอฮะคุณเฟิร์ส
ใช่ครับ นั่นก็คือ Moto Z Play ครับพลอยนะครับ
อื ม
ซึ่งก็คือเป็นรุ่นน้องของ Moto Z เขาเขาเปิดมาพร้อมกันนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีขนาดตัวเครื่องที่ใกล้เคียงกัน
ดีไซน์เหมือนกันเลยไหมคุณเฟิร์ส
ดีไซน์เหมือนกันครับ
เหมือนกันเลย
เพียงแต่ว่าเป็นการลดสเปค
อ๋อ
ของตัว Moto Z ลงมานะครับ
ครับ
เพื่อให้ทำราคาได้ถูก
ราคาเท่าไหร่คุณเฟิร์ส
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ครับพลอย
ถ้านำไปเทียบกับตัวใหญ่นี่ก็เรียกว่าต่างกันหลายพันอยู่เหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ แต่ว่าสเปคตัวเครื่องเขาก็ลดลงมาไม่ได้น่าเกลียดนะ ก็มีหน้าจอ ห้าจุดห้า เท่ากันเพียงแต่ว่าความละเอียดเป็น
ครับ
Full เอช ดี
อืม
นะฮะ แล้วก็แรมจากตัวเนี้ยสี่นะครับ
ครับ
ก็ลงมาเป็น สาม
โอ้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
ใช่ครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องถ่ายรูปความละเอียดตัวในตัว
ครับ
Z Play เนี่ยจะสิบหก
ครับผม
ล้าน
อือหือ
นะครับ ตัวนี้จะ สิบสาม ล้าน
อ๋อก็คือเหมือนเป็นเอาตัวเก่ามาใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นนะครับโอเค
ครับผม
อันนี้ก็เป็น
อืม
สมาร์ทโฟนรุ่นเดียวแล้วกันนะครับ
ครับ
ที่เราหยิบยกมาแนะนำกัน แล้วก็ต้องบอกว่า Moto Z Play เนี่ยสามารถใช้ mod ของ Moto Z ได้นะครับ
โอ้โห ใช้รวมกันเลยนะ
ใช่ครับ ยังไงใครที่งบไปไม่ถึงก็ลองมอง
ครับ
Moto Z Play ดู
โอ้โห
สเปคก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรมาก
น่าจะจับได้ง่ายขึ้นนะฮะ
ใช่ครับ โอเค ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะสำหรับการนำ
ไปแล้วครับ
Moto Z มารีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ
ครับผม
สุดท้ายแล้วก็ต้องฝากกันว่าอยู่ที่วิจารณญาณของคุณผู้ชมครับ
ต้องไปลองดูก่อน
อ่าแล้วก็ต้องลองสัมผัสเนาะลองเล่นดูว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะใช่สมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์เราหรือไม่
ครับ อ่า
นะฮะตอนนี้เราสองคนคงต้องเพ่นแล้ว
ไปแล้วครับ
นะครับ ผมเฟิร์สครับ
ผมบอยครับ
ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ